ครับวันนี้พวกเรากลุ่ม 5 นะครับ จะมาทำการสัมภาษณ์ในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว ซึ่งผู้ให้สัมภาษณ์ของเราในวันนี้นะครับ ก็คือ คุณจินดามณีนะครับไหนขอทราบชื่อหน่อยครับ
ชื่อจินดามณีพงศิริปรีดาพรค่ะ
อายุ
43 ค่ะ
<laughs> โอเคครับ สถานที่ทำงานล่ะครับ
สถานที่ทำงานเป็นบริษัทจำกัดนะคะ ชื่อบริษัทเกลือไทยอุตสาหกรรมจำกัดค่ะ
แล้วเบอร์โทรล่ะครับ
เบอร์ 02 ค่ะ 6929756 ค่ะ
ประกอบอาชีพอะไรเหรอครับ
อาชีพนักธุรกิจนะคะ หรือเจ้าของกิจการค่ะ
คุณทำงานนี้มากี่ปีแล้วเหรอครับ
งานนี้ก็ทำมาประมาณ 10 ปีค่ะ แต่ทำงานทั้งหมดนะคะระยะเวลาการทำงานตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยครั้งแรกประมาณ 20 ปีค่ะ
อ๋อ จบจากสถาบันไหนเหรอครับ
ในระดับปริญญาตรีนะคะ จบจากมหาวิทยาลัย James Cook University ค่ะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ ระดับปริญญาโทก็จบจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สาขาภาษาศาสตร์นะคะ แล้วก็จบสาขาธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อยากทราบว่างานที่คุณทำนะคะต้องได้รับการอบรมจากด้านไหนบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการอบรมถือว่าไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นมากเลยทีเดียวนะคะ ต้องอาศัยประสบการณ์การทำงานค่ะ แต่อย่างแม่เนี่ยก็อบรมจากโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ค่ะของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะในขั้นแรกแล้วก็ ไปเรียนต่อปริญญาโทค่ะ สาขาผู้ประกอบการสากลค่ะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเพิ่งจบมาได้3 ปีค่ะ
ค่ะ อยากทราบลักษณะของงานที่ทำนะคะแล้วก็รายละเอียดของกิจกรรมที่ต้องทำในอาชีพนี้อะค่ะ
ก็ของแม่เนี่ยเป็น กิจการทางด้านซื้อมาขายไปนะคะณตอนนี้แต่สามารถที่จะขยายกิจการเป็นกิจการโรงงานผลิตได้ค่ะก็หลักๆทุกวันนี้นะคะที่ทำก็จะมีการ เก็บเกี่ยวไอเดียเกี่ยวกับสินค้านะคะออกแบบ บรรจุภัณฑ์นะคะออกแบบตรายี่ห้อสินค้าค่ะติดต่อผู้ผลิตนะคะแล้วก็ติดต่อลูกค้าค่ะติดต่อหน่วยงานราชการนะคะแล้วก็การทำบัญชีค่ะ รายเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วคนที่จะทำงานนี้นะคะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างอะคะ
ก็ต้องเป็นคนที่ มีประสบการณ์ตรงนะคะในส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องมี ความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับการติดต่องานราชการค่ะแล้วก็เกี่ยวกับ ระบบอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่นะคะอย่างแม่นี่ก็ต้องเข้าใจว่า ลูกค้าของแม่นะคะเป็น กิจการประเภทไหนบ้างนะคะคือบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทซื้อมาขายไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกลือปรุงอาหารนะคะก็แม่ก็เป็นคนที่นำเข้าสินค้าค่ะจากต่างประเทศนะคะอย่างเช่นประเทศจีนประเทศนิวซีแลนด์นะคะออสเตรเลียค่ะแล้วก็ ดูว่าลูกค้าที่ต้องการสินค้าแต่ละประเภทนะคะก็มีลูกค้าประเภทไหนบ้างนะคะอย่างเช่นกิจการภัตตาคารนะคะกิจการโรงแรมกิจการสายการบินค่ะแล้วก็กิจการค้าปลีกนะคะ
ค่ะ แล้วสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปนะคะแล้วก็ คือเราต้องดูนะคะว่าสภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เหตุการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ สภาวะอุตสาหกรรมที่เราทำการค้าอยู่มีความตึงเครียดมากน้อยแค่ไหนมีปัญหาด้านใดบ้างที่เราจะต้อง ดูนะคะแต่ในแต่ละช่วง
ค่ะ แล้วงานนี้มีข้อจำกัดไหมคะทางด้านร่างกายอะค่ะอย่างเช่นสายตาอะไรอย่างเงี้ยส่วนสูงค่ะ
ในแง่ทั่วไปนะคะส่วนสูงนี้ไม่มีปัญหาค่ะ ส่วนสายตาก็ถ้าอยู่ในระดับที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะใส่แว่นตาหรือว่าแก้ไขได้นะคะด้วยอุปกรณ์นี้ก็ไม่ถือว่ามีข้อจำกัดนะคะ
ค่ะ
เลือกทำอาชีพนี้อะคะ
จะว่าไปแล้วคิดว่ามีใจรักนะคะคือในขั้นแรกนะคะประมาณ2-3 ปีนะคะก่อนที่จะเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมค้าเกลือนะคะแม่เป็นล่ามมาก่อนนะคะ คือ ช่วงนั้นทำงานอยู่ในบริษัทต่างชาติค่ะเป็นบริษัทที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการบริหารจัดการองค์กรนะคะการเพิ่มทักษะให้กับพนักงานนะคะแล้วก็การบริหารจัดการผลประกอบการนะคะ ช่วงนั้นแม่ได้รับการติดต่อจากสมาคมหอการค้าออสเตรเลียไทยค่ะให้เป็นล่ามให้กับกลุ่มนักธุรกิจที่มาติดต่อเจรจาซื้อขายสินค้าในประเทศไทยนะคะแล้วก็ อยู่ในธุรกิจเกลือนะคะเสร็จแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มั่นคงค่ะแล้วก็มีการเติบโตอย่างช้าๆแต่ว่า ต่อเนื่องนะคะทีนี้ก็ การที่ริเริ่มธุรกิจนี้ขึ้นมานะคะก็เกิดจากความรักในธุรกิจนี้ค่ะแล้วก็เกิดความเข้าใจ นะเนื่องจากได้ทำงานมาใน ระยะหนึ่งนะคะ
อ๋อค่ะแล้วมีการบริหารงานอย่างไรอะคะ
ก็จริงๆบริษัทนี้ถือว่าเป็นบริษัทในภาคธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ก็การบริหารงานนะคะสำหรับแม่ก็จะเริ่มจากการทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะตั้งแต่การ เลือกผู้สอบบัญชีนะคะการเปิดกิจการนี้ก็กรอกแบบฟอร์มทุกอย่างเองนะคะแล้วก็การขอ อนุญาตต่างๆนะคะไม่ว่าจะขอทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะแล้วก็ขอใบอนุญาตนำเข้าส่งออกจาก สำนักคณะกรรมการอาหารและยานะคะ แล้วก็การหาสรรหาพนักงานนะคะในขั้นแรกนะคะแล้วก็คือเหมือนกับว่า เราจะไม่ ลงทุนอย่างเช่นซื้อออฟฟิศขนาดใหญ่นะคะซื้อรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะไม่ลงทุนในทรัพย์สินถาวรใด แต่เราจะเริ่มต้นด้วยการที่ว่าโอเค ทุนจดทะเบียนนะคะ1 ล้านบาทเนี่ยก็คือโดยการ ว่าเราจ้างพนักงานตามข้อกำหนดนะคะของประกันสังคมแต่ว่าเราจะไม่เอาเงินนี้นะคะไปซื้อทรัพย์สินถาวรที่เรายังไม่จำเป็นต้องใช้นะคะก็คือว่าเริ่มจากหนึ่งไปสองไปสามนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรายได้ต่อเดือนนี่เท่าไหร่อะคะ
ก็ช่วงนี้รายได้สุทธินะคะจะอยู่ระหว่าง85,000ถึง110,000 บาทนะคะ
อ๋อค่ะแล้วการที่ทำงานในอาชีพนี้นะคะต้องเรียนจบทางด้านใดบ้างอะค่ะแล้วก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถทางด้านอะไรเป็นพิเศษอะค่ะ
อืม คิดว่านะคะควรจะมีประสบการณ์ตรงนะคะประสบการณ์ตรงในการทำงานนะคะจะทำให้เกิดความเข้าใจในโฟลว์ของงานอย่างเช่นว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วก็ ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องจบจากมหาวิทยาลัยหรือว่าจบคอร์สสูงๆอย่างปริญญาโทหรืออะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่า ถ้าให้แม่แนะนำนะคะก็ควรที่จะอาจจะ เหมือนกับว่าอบรมคอร์สของเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการค่ะเพราะว่า คอร์สอบรมเนี้ยค่ะก็จะมีส่วนนะคะที่ พูดในเชิงลึกลงไปนะคะอย่างเช่นการบริหารจัดการระบบบัญชีของบริษัทนะคะซึ่ง การบริหารจัดการระบบบัญชีเนี่ยมันจะมีส่วนความรู้นะคะที่ เราจะไม่ได้จากการไปเรียน ใน ภาค MBA หรือปริญญาโทนะคะสาขาบริหารธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาจะเหมือนกับว่าลงลึกลงไปในเชิงว่าการเกี่ยวกับการ ยื่นภาษีแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การ จัดการ ระบบบัญชีของบริษัทในแต่ละวันหรือว่าสัปดาห์หรือเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในระดับปริญญาโทนะคะอย่างที่แม่เรียนเนี่ย จะไม่มีในคอร์สบัญชีนะคะที่บอกว่าวันที่3ภายในวันที่3ของเดือนหรือว่าวันที่7ของเดือนหรือวันที่15ของเดือนคุณจะต้องดีลกับเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่น ภาษีรายได้หรือว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะหรือว่าประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคอร์สเนี้ยค่ะคอร์สเกี่ยวกับการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่นะคะของ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะก็จะให้เนื้อหาทางด้านนี้นะคะ
อ๋อค่ะแล้วก็มีปัญหาในการทำงานเอาอุปสรรคอะไรบ้างอะคะแล้วก็มีวิธีจัดการยังไงอะคะ
ค่ะ ในธุรกิจนี้นะคะในความเห็นของแม่คือเป็นธุรกิจที่ ถือว่ามีความละเอียดอ่อนนะคะแล้วก็มีความตึงเครียดในภาคอุตสาหกรรมนะคะอย่างเช่นเกี่ยวกับผู้ประกอบการที่มีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าธุรกิจนี้คือจะว่าไปแล้วเนี่ย ธุรกิจเกลือนะคะเกลือเป็นสินค้าที่จำเป็นนะคะทุกคน อย่างในประเทศไทยนะคะ เกลือที่เรารับประทานเข้าไปนะคะจะ มีปริมาณนะคะทั้งหมดนี่60กว่าล้านคนเนี่ยก็ต่อปีเนี่ยปริมาณการบริโภคจะอยู่ที่ประมาณ20,000กว่าตันต่อปีนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่า บริษัทที่มีมาก่อนเรานะคะก็จะมีความเกรงกลัวว่าจะมีผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามานะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่า เราก็ต้องดีลกับสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ ปัญหาอื่นก็อย่างเช่นนะคะ การรั่วไหลของข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ คุณสมบัติของสินค้านะคะแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับราคาสินค้าค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะ คือพยายามวิเคราะห์ว่าลูกค้าที่ติดต่อมาขอข้อมูลเนี่ยค่ะเป็นลูกค้าที่มีความประสงค์อยากจะซื้อจริงหรือเปล่านะคะอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะ ปล่อยข้อมูลให้เขาไปเลยค่ะเพราะว่า คือมันเหมือนกับว่าการที่ลูกค้าใครสักคนได้ข้อมูลเราไปเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้ประโยชน์จากข้อมูลนั้นโดยตรงค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียค่ะก็ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเหรียญสองด้านนะคะ
ค่ะ
นี้ก็ ปัญหาอีกอย่างนะคะก็คือ การติดต่อประสานงานกับหน่วยงานราชการค่ะในกรณีว่าเกิด ความ สงสัยหรือว่ามีการตรวจสอบในเชิงลึกนะคะหรือว่ามีความเข้าใจผิดนะคะเกี่ยวกับธุรกิจเราเพราะว่าทุกวันนี้นะคะในหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะมี หน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับอาชญากรรมเศรษฐกิจบ้างนะคะ <laughs> การปราบปรามบ้างนะคะ แล้วก็ อาจจะมีนะคะกรณีว่าคือเหมือนกับว่า บริษัทที่เปิดใหม่นะคะบางลักษณะอาจจะถูกตรวจสอบเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะบริษัทที่มีการขาย เขาเรียกว่าอะไรคะอย่างเช่นขายสิ่งที่เป็นวัตถุดิบนะคะอย่างเช่นวัสดุก่อสร้างหรือว่าวัตถุดิบในการนำไปผลิตสิ่งต่างๆนะคะอย่าง เกลือเนี่ยนะคะก็อาจจะถูก เหมือนกับว่าทางการสงสัยว่า เราขายให้ใครบ้างนะคะแล้ว ลูกค้าเรานำไปผลิตอะไรบ้างนะคะทีนี้เนี่ย ทางกองบัญชาการปราบปรามคดีเศรษฐกิจนะคะก็อาจจะ คือโทรศัพท์มาหรือว่ายิงคำถามมาหรือว่า มีเขาเรียกว่าอะไรคือมีการทดสอบเราด้วยวิธีการต่างๆนะคะซึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีที่จะดีลกับคำถามเหล่านี้ค่ะบางครั้งก็ต้อง สร้างความเข้าใจนะคะโดยการที่ว่า สื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่สามารถที่จะให้คำแนะนำได้นะคะว่าเราควรจะสื่อสาร กับคนที่ติดต่อเข้ามาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะอะไรมาตอนมัธยมปลายค่ะ
จบสายวิทย์คณิตค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณเลือกที่จะทำอาชีพนี้เลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ ก็เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ ในตอนแรกพยายามสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์นะคะ แต่สอบไม่ติดค่ะ แล้วก็สอบชิงทุนติดสายภาษาศาสตร์ค่ะ ก็ไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ของคุณจะอยู่ในกลุ่มไหนคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่ประกอบ การภัตตาคารนะคะอย่างภัตตาคารระดับ5ดาวค่ะอย่างเช่นภัตตาคารอาหารอิตาเลียนค่ะภัตตาคารสเต็กค่ะแล้วก็พวกผับนะคะแล้วก็ภัตตาคารตามโรงแรมต่างๆนะคะ
การติดต่องานส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบอะไรคะ
ก็เป็นแบบ ในการขายนะคะก็เป็นแบบ direct sales ค่ะก็คือขายตรงก็โดยการว่า เราอย่างเช่นในโรงแรมนะคะเรา ก็ทราบว่าเชฟท่านไหนเป็นผู้ตัดสินใจซื้อนะคะเราก็เอาตัวอย่างสินค้าแล้วก็แคตตาล็อกสินค้าไปมอบให้นะคะแล้วก็ให้เขาทดลองเสร็จแล้วเราก็โทรไปถามว่าผลการทดลองเป็นยังไงนะคะจะสั่งซื้อไหมอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เจรจาในเรื่องของการเสนอส่วนลดหรืออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แล้วแหล่งที่มาของสินค้าได้มาจากที่ไหนคะ
ก็หลักๆเนี่ยสินค้าสำหรับตลาดบนนะคะก็ได้มาจากออสเตรเลียค่ะแล้วก็มีสินค้าที่เราขายให้กับโรงงานผลิตอาหารนะคะก็ได้มาจากประเทศจีนค่ะ
อาชีพนี้ ท้าทายกับคุณหรือเปล่าคะแล้วอาชีพนี้เหมาะคุณคิดว่าอาชีพนี้เหมาะสมกับคุณหรือเปล่า
ในส่วนของความท้าทายนะคะคิดว่าเป็นอาชีพที่ท้าทายมากค่ะแล้วก็น่าสนใจมากนะคะการเป็นผู้ประกอบการนะคะส่วนความเหมาะสมนะคะในแง่ของ ปริมาณงานหรือว่าลักษณะงานนะคะคิดว่าเหมาะสมค่ะแต่ในส่วนของในการขยายธุรกิจนะคะเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าแม่เป็นคนต่างจังหวัดนะคะแม่รู้สึกว่า ในส่วนของการที่เราอาจจะหวังในการอาศัย connection ทางธุรกิจหรืออะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความเหมาะสมคิดแม่คิดว่าแม่เหมาะสมกับการทำธุรกิจส่วนตัวไหมคิดว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ
ค่ะแล้ว คุณคิดว่าคุณชอบไหมคะกับการทำธุรกิจแบบนี้ ทำธุรกิจส่วนตัว
ชอบค่ะเนื่องจากเราสามารถที่จะตัดสินใจนะคะทำทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ
ค่ะ สินค้าของคุณได้รับความนิยมมากน้อยขนาดไหนอะคะ
ก็ในส่วนของ สินค้าสำหรับตลาดบนนะคะที่เราขายให้กับภัตตาคารนะคะที่เป็นเกลือปรุงอาหารนะคะก็ได้รับความนิยมมากเหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่า ลูกค้าติดต่อเข้ามานะคะเพื่อที่จะสอบถามหรือสั่งซื้อนะคะใน10รายเนี่ยประมาณ6-7รายเนี่ยจะซื้อนะคะแต่ในส่วนของที่เราแนะนำไปนะคะก็อาจจะมีบ้างนะคะเหมือนกับว่า3-4รายใน10รายนี้ก็อาจจะซื้อค่ะสรุปแล้วก็คือว่า ถ้าสมมติว่ามีลูกค้า100คนนะคะที่เราติดต่อซื้อขายด้วยนี่ก็จะมี50คนที่จะซื้อหรือว่าลองซื้อไปใช้นะคะ
การขายสินค้าให้ได้นี้ถือว่ายากน้อยขนาดไหนคะ
ก็ถือว่ายากนะคะถือว่ายากค่ะโดยทั่วไปนะคะตามหลักการขายเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราแนะนำสินค้าให้กับลูกค้า50คนนะคะในบางประเภทผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะอาจจะมีแค่หนึ่งหรือสองคนนะคะที่ซื้อสินค้าดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราขายไม่ได้นะคะเราจะต้องไม่คิดว่าโอ้เลิกดีกว่านะคะนี่คือเราจะต้องคิดว่าเราจะต้องก้าวเดินต่อไปไม่ว่าเราจะผิดหวังกี่รายกี่รายก็ตามนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นการหลักของการขายแล้วก็การทำธุรกิจนะคะ ค่ะ
สภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้อะนะคะคุณคิดว่ามันมีผลเอื้อต่อการทำธุรกิจนี้หรือไม่คะ
คือจริงๆการจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเราก็ต้องมองที่สถานการณ์นะคะก็คือแม่คิดว่านะคะการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยทำได้ทุกเมื่อนะคะ สถานการณ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีผลนะคะเราก็ต้องดูที่ว่าการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายนะคะความตึงเครียดในอุตสาหกรรมนะคะสิ่งเหล่านี้เราจะ ดีลกับมันอย่างไรนะคะ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่อะค่ะการประชาสัมพันธ์สินค้าเนี่ยคุณมีรูปแบบในการประชาสัมพันธ์อย่างไรคะ
ก็ใช้วิธีทำ Database นะคะ list ของลูกค้าขึ้นมาค่ะลูกค้าผู้มุ่งหวังนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แจกใบปลิวนะคะเราก็ดูว่าเราสนิทกับรายไหนก่อนนะคะเราก็แจกแคตตาล็อกสินค้านะคะแล้วก็แจกตัวอย่างสินค้าคือไปแนะนำโดยตรงเลยนะคะจากคนที่เรารู้จักก่อนนะคะอย่างเช่นเจ้าของภัตตาคารนะคะเชฟตามโรงแรมต่างๆหรือว่าถ้าเราได้รับเชิญนะคะโดย อย่างเช่นงานของธนาคารกสิกรไทยนะคะจะมีการไปออกบูธ สินค้านะคะก็เราก็ไปออกบูธแล้วก็สามารถที่จะแนะนำตัวนะคะแนะนำสินค้าแจกสินค้าของเราได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วธุรกิจนี้อะค่ะคุณได้เป็นเจ้าของคนเดียวหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะก็จะเป็นเจ้าของ97%นะคะแล้วก็จะมีลูกชาย1%ค่ะแล้วก็น้องสาว1%นะคะกับพี่ชายคนหนึ่งนะคะ1%ค่ะรวมเป็น100%ก็ทุนจดทะเบียน1 ล้านบาทค่ะ
โอเคค่ะแล้วอยากทราบว่าหลักในการทำงานของคุณนี่เป็นอย่างไรคะ
ก็หลักในการทำงานก็คือง่ายๆนะคะก็คือใช้ความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีอยู่นะคะแล้วก็ใช้หลักธรรมาภิบาลค่ะใช้หลักคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ใช้หลักพรหมวิหารค่ะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ
ค่ะแล้วคำถามสุดท้ายนะคะคุณคิดว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะจะได้รับความนิยมในอนาคตหรือไม่คะ
ค่ะ ในลักษณะของธุรกิจปัจจุบันนี้นะคะเราถือว่าธุรกิจนี้นะยังใหม่นะคะก็ ปัจจุบันนี้เรา ขายตรงนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างความนิยมอย่างช้าๆนะคะคือให้ธุรกิจเติบโตอย่างช้าๆค่ะแล้วก็เราสามารถที่จะในอนาคตนะคะประชาสัมพันธ์โดยการ โฆษณานะคะผ่านทางวิทยุหรือผ่านทางสื่อโทรทัศน์ได้นะคะก็คิดว่า ธุรกิจนะคะเป็นการ เดินทางนะคะก็เหมือนชีวิตเรานะคะชีวิตก็เหมือนการเดินทางนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะ คือสร้างความนิยม แล้วแต่ว่าเราต้องการเร็วหรือช้านะคะถ้าต้องการเร็วนะคะเราก็สามารถที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะด้วยหลายๆวิธีนะคะ ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องมีวงเงินมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ กิจการของแม่นะคะเป็นกิจการประเภทบริษัทจำกัดค่ะก็ต้องมีทุนจดทะเบียน1 ล้านบาทนะคะแล้วก็ทุนนี้นะคะเราก็เอามาหมุนเวียนในการซื้อสินค้ามาขายนะคะซื้อวัสดุที่จำเป็นมาใช้นะคะแล้วก็ จ้างพนักงานค่ะจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะค่ะ
บริษัทที่มีลูกค้าที่อยู่ในไทยหรือต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ในไทยนะคะรวมๆแล้วเนี่ย ในจำนวนลูกค้าเนี่ยก็ประมาณ50กว่ารายนะคะยอดขายก็ปีหนึ่งนะคะประมาณล้านบาทค่ะแต่ส่วนในต่างประเทศนะคะเราก็ขายผ่านอีกบริษัทหนึ่งนะคะที่เป็นพันธมิตรทางธุรกิจนะคะก็เป็นบริษัทของสามีแม่นะคะ ก็โดยรวมแล้วนะคะทั้งสองบริษัทเนี่ยยอดขายรวมกันก็ปีหนึ่งไม่เกิน200ล้านบาทนะคะค่ะ
หากจะให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพควรจะทำอย่างไรครับ
ก็เราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะสินค้าที่เป็นวัสดุในการผลิตอาหารนะคะเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารก็เราก็ต้องไปตรวจเยี่ยมนะคะเพื่อที่จะเลือกผู้ผลิตนะคะก็คือสรรหาแหล่งผลิตนะคะไปตรวจเยี่ยมผู้ผลิตนะคะแล้วก็ตรวจสอบกระบวนการผลิตนะคะระบบเครื่องจักรแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาใช้นะคะว่า เป็นไปตาม หลักสุขลักษณะในการผลิตนะคะวัตถุดิบสำหรับเป็นส่วนผสมอาหารหรือเปล่านะคะแล้วก็ดูว่าเขามีการรับรองคุณภาพยังไงนะคะอย่างเช่น มีมาตรฐานนะคะ GMP ไหมนะคะมีมาตรฐาน HACCP ไหมนะคะ มีมาตรฐาน ISO ไหมนะคะก็จะดูแล้วก็ดูความสะอาดเรียบร้อยของโรงงานนะคะดูการระบบการทำงานในโรงงานด้วยค่ะแล้วก็ ในสิ่งที่เราคิดว่าไม่ผ่านนะคะเราก็ต้องให้เขาปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะให้สินค้านะคะแล้วก็สุข อนามัยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามหลักสุขลักษณะของสินค้าที่เราต้องการนะคะเพราะว่าลูกค้าของเรานะคะก็มีข้อกำหนด ในด้านสุขอนามัยนะคะของ สิ่งที่เราจำหน่ายให้เขาเหมือนกันนะคะค่ะ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ คุณจินดามณีพงศิริปรีดาพรนะครับ ซึ่งให้เกียรติมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำธุรกิจส่วนตัวในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมวิดีโอคลิปของเรา และเราหวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้กลุ่ม 5 ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากจะเห็นในโลกที่เราไม่เคยได้เจอ
อยากจะหาบางเรื่องที่ไม่เคยเข้าใจ อยากจะพบว่ารักมันจะเป็นเช่นไร
เรามีฝัน ตั้งมากมาย อยากจะรู้จะรู้ได้ไงที่ยังไม่เคย
เธอเอาแต่ฝันเฉยๆก็คงไม่ไหว
ไม่มีเวลาทั้งวัน
รออะไรเอาหรือยังรออะไร แค่เพียงเธอนั้น Let's begin
เราจะเริ่มเดินทางวันนี้ เมื่อเวลาที่ผ่านทุกๆนาทีไม่รออะไร เริ่มเดินไป ออกไปดู จึงได้รู้ว่าไกลแค่ไหน เมื่อมีความฝันอยู่นี่แล้วในใจ ไม่ว่าเธอจะฝันอะไร ก็ไปด้วยกัน
แค่ได้เริ่มมีบางสิ่ง อาจทำให้เปลี่ยนชีวิตไปหลากหลาย ในวันนี้ที่พบกัน คือเรามีฝัน ที่ยิ่งใหญ่
อยากจะรู้จะรู้ได้ไงที่ยังไม่เคย
เธอเอาแต่ฝันเฉยๆก็คงไม่ไหว
ไม่มีเวลาทั้งวัน
รออะไรเอาหรือยังรออะไร แค่เพียงเธอนั้น Let's begin
เราจะเริ่มเดินทางวันนี้